สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับตุ้ยธนการนะฮะวันนี้ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าเขาจะถ่ายคลิปกันนะครับเป็นคลิปตอบคำถามแล้วเขาก็ปริ้นมาด้วยนะฮะโอเคปริ้นคำถามมาผมก็เลยแอบมาดูก่อนนะครับ เราไม่ต้องบอกใครเนาะครับเนาะโอเครู้แต่เราสองคนกับคนดูนะครับกับตากล้องโอเคตากล้องจะไปบอกเขาดิ
ก็เหี้ยเกิน
<laughs> นี่ผมก็อ่านหมดแล้วนะครับนี่พวกไอ้โดเรมอนอะไรพวกนี้คอมพิวเตอร์ผมอ่านหมดแล้วเดี๋ยวผม จะไปตอบข้างหน้า
เอา
ให้เขางงเลย
แล้วฮะเขาจับได้ดิ
ก็บอกเราไม่ได้ทำไงไม่ได้ทำครับไม่ได้ดูไม่ได้ทุจริตอะไรเลย <coughs> โอเครู้แค่เราสองคนกับตากล้องกับคนดูนะครับเนาะ แล้วเจอกันในคลิปครับผมสวัสดีครับ
95คนหรอ
สวัสดีครับผมนายวรรณการถานีศรีครับ
ดังครับ
วันนี้มาในรูปแบบที่หล่อๆหน่อยนะครับ
เพราะว่านาเปิดคลิปครับ
บักส้มไปใช้บักส้ม
สมว่าแม่
กูเป็นพิธีกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กูตั้งหนาไม่เขาหน้าหนากูเลยมาห้ามองนี่ เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAENSAEB นะพบกับพวกเราแก๊ง SAENSAEB อยู่เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้เราจะมาเล่นเกมหยังให้เพื่อนฟัง
เล่นเกมอมลูกชิ้น
ทายคำครับเกมนี้จะมีอยู่ว่า
คือออกสคริปต์ <laughs> ไปเลย
มื้อนี้มีสคริปต์เป็นใส่สูตรได้ไหมแต่ว่าสูตรเครื่องทอนกติกามีอยู่ว่าผู้เล่นจะต้องอมลูกชิ้นนะครับโดยการที่จะออกเสียงตามโอ้ย ออกเสียงตามโจทย์นะครับโดยการที่เพื่อนร่วมทีม ฟัง
เฮ้ยกระมังสักผ้า
แน่
กูเล่นเป็นกูเล่นเสียบุคลิกไปเล่นกูใส่สูทมากบางที
โดยการที่เพื่อนร่วมทีมนะครับจะมาฟัง
ไปเลย
โดยการที่เพื่อนร่วมทีมนะครับจะมาฟังเขาสิมาฟังเขาใบคำอ่ะคันมึงฟังกูเข้าใจโดยการกูต้องอมลูกชิ้นได้คำหนึ่งกับเพิ่มเทเลเมตรเทเลเมตรไปยังซีหน้าเพิ่มเทเลชิ้นเทเลชิ้น
โอเค
เรียนแบบนี้วนไปทีมละ2คนนะครับจะมี3ทีมจะมีอยู่3ทีมทีมละ2คน
โอเค
เรียนแบบนี้วนไปวนไปนะครับ
สูงก็ยังเรียกก็สนามหลวงเนี่ย
คือชิวแต่สู เรียนแบบนี้
หมวยเล่นลูกชิ้น
เรียนแบบนี้วนไป
เดี๋ยวหมวยเล่นลูกชิ้น
โอ้ย ข้าวผมนี่มาดิ
ก็แค่หมอย
หมวย
กูเนี่ยมันจบจะเที่ยวหรอก
มอยมอย มอยมอยแม่มอย
เรียนแบบนี้วนไปนะครับซิมี่จับเวลา2นาทีนะครับ2นาทีทีมละ10คำนะครับทีมใดตอบได้หลายตอบใบได้หลายคำก็มูทีมนั้นชนะไปเลยครับแต่ว่าทีมไหนแพ้มาเนี่ย
เย่
ดอกนี้บ่เปื้อนรอบนี้บ่เปื้อนแต่ว่าที่เจอกับบทลงโทษที่แสนจะเหน็บหนาวโดยการที่อาบน้ำแข็ง อาบน้ำถูสบู่แปรงฟันนะครับล่าสุดแล้วท่าแป้ง
เฮ็ดตาม
ถึง
เฮ็ดตามกิจวัตรประจำวันของเราเลย
แม่นแต่ว่าต้องอาบน้ำแข็งถุงใหญ่หนึ่งนะครับ
นะครับ
เอานะครับตอนนี้นะครับเราก็จับคุมได้ จับทีมตอนนี้เราก็จับทีมได้แล้วครับ
จับครู
จับคู่จับคู่มาละอ่ะ ทั้งสองทีมส่วนทั้งสองคนมานั่งเลยครับทีมแรกนะครับทีมแรกเชิญนั่งเลยนะครับ
โบแมนมึงโบแมนมึง
คนละคนคนละคนคนละคนคน อ่ะฟังกติกาโดยการที่เราจะจับเวลานะครับในเกมแรก2 นาทีนะครับจะใบ้คำ10 คำนะครับโดยที่การที่อมคำแรกอมไป2ก้อนนะครับแล้วนอกนั้นก็อมไปทีละก้อนอมเพิ่มทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนนะครับคันพ่อใจสามารถสลับกันได้เด้ออ่ะโอเคเอาเริ่มเกมแล้วนะครับเริ่มเกม1 2 3อย่าเพิ่งเอาอม2 ก้อน
โอ้มึง
ผมสองก้อน
นี่เด้อครับ
สองก้อนสองก้อน
นี่นะครับคำนี้นะครับ
บอกแค่เชียร์เหรอสองก้อนเชียร์แล้ว
ตายแม่
มึงเป็นบ้าเนี่ย
ก็
ดี
ว่างไปเลยสิ
2 ก้อน
มึงเห็นเตียงอีกกูยิ้มเขาเลยนี่
เดี๋ยว
30 นาทีแล้วนะครับ
ตัวเอิญ ฮะ ดูไอเอิญ ทิวสายเพิ่น
ถูกต้อง เอาคำต่อไป
ตัวมีเรื่องก่อน
เพิ่มอีกหนึ่งนะครับคำนี้นะครับ
ไม่ไง
คำนี้นะครับ
แต่จำเวลามันไม่ชั่วโมงนึงอยู่อะ
คำนี้นะครับ
ฮะ แล้วไหวแล้วแล้ว ฮะ
ตอน1 นาทีแล้วตอนนี้1 นาทีแล้วจะหมดเวลาแล้ว
ผ่านผ่าน
เฮ้ยเอามานี่คำนี้นะครับ คำนี้นะ
เดี๋ยวต้องเขาอย่าง
ก็นี่ชัดชัดชัดเลยนี่
บักชัดเลย ถูกแก้ไขถูกคำต่อไปนะครับ
กำหำ
เฮ้ย
กำหำไปแล้ว คำขัง
เฮ้ย
คำขัง
ถูก เอาอีกคำต่อไป
โอ้ยลูกสิ้นแมวลูกสิ้นเนี่ย
เพิ่ม
สองเลย
เอาไปเลย
อย่ามึงอย่าฆ่ากูตีมึงเนี่ย
เอาไหม
ทำ
8 นาที8 นาที
เข้ามา
นี่
เอาให้มึงมาแล้ว
ถามได้ไหม ว่าสาม
เอาเพิ่มเป็น3 นาทีทีมละ3 นาทีเอาต่อ
เอาแล้ว
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ถูกนะครับคำต่อไปเร็วๆนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูทำไม
เดี๋ยวดูทำไมมาจ้ะ
เตะมะพร้าว
ถูก ถูก
เข้าแรกๆได้ยังไงมึงเนี่ย
เฮ้ย ห้ามอมห้ามค่ายห้ามค่ายห้ามต่อไป
โอ้กินที่ละเพิ่มสองอันเลยมึงเพิ่มสองไปเลย
อีกอันนึงอีกอันนึง
เอาวางกว้าง
เอาปาก ท้ายต่อไป
ไปต่อไป
โอ้ยยังไงกูเชี่ยวหอดมากัน
โอ้ยเข้ามา
เอาเพื่อ
เออ
ฮะเอาเพื่อ
ยังกว่า หมดเวลา อ้าว สรุปคะแนนนะครับทีมนี้ได้ไป5คะแนน ทีมต่อไปนะครับทีมต่อไปเข้าประจำที่ได้เลยครับ ทีมที่2นะครับก็เป็นทีมของพี่ตุ้ยกับพี่โตโต้นะครับ จากเวลาเขาเปลี่ยนกติกาเด้อเอาเป็น3นาทีมันวะเอาเป็นเปลี่ยนเป็น3นาทีนะเพราะว่ามันเร็วเกินไปอมเข้าไปก่อน3ลูกเลย
ผมมาโอเค
จับเวลาครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แปดเลย3ลูกไปคำนี้นะคำแรกนะครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
นี่นะครับคำนี้นะ
เอาเพียงเกลียวเอาเยี่ยมเกลียว
ถูกต้อง โอมเพิ่มคำนี้นะครับ
ผมว่าเลย
พูดเลย เป้า
อร่อย
ชัดเจนมาก
อร่อย
ถูกต้องครับ
โอ้ย โอ้ย
โอเค เร็ว เอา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 
โอ้
เฮ้ยเอาไหมไม่ได้เดิน
เฮ้ยมันบักไหลลูกเว้ย
มันไหลมันไหล
เอาไป
ไอ้ยังก่อน
คำนี้
อ๋อ
โอ้โห
คอมพิวเตอร์
ถังขยะถังขยะเตรียม
โอ้ยเยี่ยมแดงลูกแดงลูก
ได้3คำ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ยัดดี
อ๋อ
โอ้โห
ๆเริ่มคำนี้นะครับ นี่นะครับ
ไอ้ว่าคอม
ไอ้บ้ากะสู้ครับ
ไม่จัดเลย
นะครับ
เดียวลูกเดียว
สอง
ลูกเดียว
มึงบอกจัดอ่ะ
นี่นะครับคำนี้นะครับ
โอ้โห
คณิตศาสตร์
What? คณิตศาสตร์โอ้
อ้าวคำนี้นะครับปึ๊บ
เลย
โดเรมอน ถูก
เก่งแมวเนี่ย
อ่ะ
โอ้ผมวัน
โอ้มเฮ้ยมันหูจักเดี๋ยวโอ้ เฮ้ย
เก้า
ได้2 นาทีแล้วได้2 นาทีแล้วเร็วๆเฮ้ยป้าถือว่าได้หลายเลยนี่
เก้าลูกเก้าลูก
สองสามลูก
5 6
เฮ้ยมันตก
เฮ้ยมาแล้ว เอามึงอย่าตกไอ้ยัง
เรียนด้วย
เร็วเร็วเร็ว2 นาทีครึ่งแล้วนะครับ2 นาทีครึ่ง
แม่ลูก
เอาไปยัดไปเลยเร็ว เอาเหลือ20 นาทีนะครับ
คิดทุกกะ
ยัง
พ่อแม่เนี่ย
หมดเวลา ถือว่าได้ไปเยอะนะครับแต่ว่ามีการทุจริตยังไหมครับ บ่มี ถือว่าได้ไป1 2 3 4 5 6 คำนะครับชนะไป1 คะแนน ชนะทีมนี้ไป1 คะแนนนะครับ อ่ะทีมเฮาก็ไปเฮ้ยเต้นน้อยๆนี่กูท่อง
โอ้ยยืด350
เต้นน้อยๆนี่พ่อแม่แบบให้กูท่อง A B C D E F
ไปอม
ฮะ
ไปอม
ไผ่สั่นจะแพ้หาลูกผู้ชายชนะ
บางนั้นชนะ
มึงอม
เอากูชนะมึงเนี่ย
ก็ชนะอม
มึงไงไปอม
ว้ายจุกันเจีย
มึงไงไปอม
ไม่มีปัญหาครับ
โอ้โหขอไปมาหาโอ้เลยป่ะ
สามกินวะ โอ้โหผมสับกันแบบเลย ตกใจ
ตกใจ
เฮ้ยช่วยก่อนแน่
ลงไม่ยอม
โรงพยาบาล
เอาชนะเอาไปสอง
เอาไป
ไปกันแจ็คสัน เข้าไปเข้าไป
เอาได้
ผี
เอาอีกลูกอีกลูกรถเอาลูกนึง เอาได้อีกลูกนึง อีกลูกนึง เอาข้ามนี่นะข้ามนี่นะ
ผีหลอก
อีกลูกนึง ข้ามเข้าไป
ฮะ ฮะเอาดีๆยังหมดจ้ะ
เปลี่ยนวะผมเปลี่ยน
กินไป
เปลี่ยนสองวันได้เปลี่ยน เมื่อกี้12คำเนาะ
คิดถึงไป
4 5 6 7 9มันก่อน เอาไป
โอ้แมนเว้ย หวี หมี เฮ้ย หมีตัวใหญ่ เฮ้ยเอา อาเฮียหลี อาเฮียหลีเกือบ หมดเวลา ทางไหนพวก
1 2 3 4 5 5คะแนนครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเขามาถึงเรามันหาเรื่อง
โอ้คะแนน สรุปคะแนนนะครับทีมคุณพี่โตโต้พี่ตุ้ยนะครับได้6คะแนน ส่วนทีมพี่ยอดแล้วก็พี่ลามได้6คะแนน ส่วนคนที่จะโดนลงโทษก็คือทีมพี่เต้ยและทีมพี่จิวครับ โอ้คะแนน
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ผู้ใดที่ถึงต้องโทษครับแม่เดี๋ยวนี้
Run.
นะครับทีมที่โดนลงโทษนะครับ ก็จะเป็นทีมพี่ทิวแล้วก็ทีมพี่เต้ยนะครับ จะต้องอาบน้ำที่หนาวที่สุดในโลกเช่นน้ำแข็งถุงใหญ่เทเลยครับ โอ้โห มื้อนี้
กูใส่กางเกงตัวนี้ไปเรียนมืออื่นไปเบิ่งน้องเรียนยาเด้อ
ฝนตกแล้วใหม่ๆนะครับเอ้า โอ้โหมึงคนอีกป้อมเหรอ นี่ อ่ะกติกาก็มีอยู่ว่าพวกคุณต้องทำโอ้โห
คือเปิด
เจิมอันนี้อย่าทำผมสิครับ
อันนี้แป้งครับ
กติกาก็คือถูสบู่แปรงฟันสระผมล้างหน้าทำอะไรคือกิจวัตรประจำวันล่ะ แล้วก็ทาแป้งนะครับก็เป็นอันว่า
สปอนเซอร์พวกเขา
เสร็จนะครับเสร็จ เป็นอันว่าเสร็จภารกิจนะครับเอ้าเริ่มเลยครับ เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยยกถือลงโทษอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาน้ำแข็งเดี๋ยววะ
สบู่มาสบู่อย่าครับผม
ครับผม น้ำพี่ มาเต้ยตุ้ยมาพี่ โอ้ สามผมตุ้ยสามผม
น้ำไม่ตีเลย อย่าเสียพันเดีย
เอาอย่าสิพัน เดี๋ยวเอาอย่าสิพันแปะมาเลย
ตัว
แบ่งฟันแบ่งฟัน
ตัว
แบ่งฟันแบ่งฟันแบ่งฟันเดี๋ยว แบ่งฟันก่อน
แบ่งฟันไปแล้ว
แบ่งฟันเดี๋ยวสบู่
ถูสบู่ถูหำถูหำพร้อม หำ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ตายตายตาย
ตายตาย
ตา อย่าเหตุ
ยังตาย
อย่าเหตุกูไม่ได้ถือครับ โอ้ยไม่ได้ถือครับ โอ้ย โอ้ย เอาการตัดสิน มึงให้กูหายใจนะแม่
ข้าแบ่งก่อน
แม่เต็มภารกิจต้องการแม่ บักตุ้ย
เฮ้ย ทูสบู่ทูสบู่ ทูสบู่ทูสบู่ขายอยู่
อย่าเหตุ อย่าเหตุ
ป๊บ
กูไม่ได้เป็นผู้ถือทั้งคน
มึงเห็นบ่แม่เขาจะตับแบ่งให้เด็กหน่อย งอขี้แรกขึ้นโอ้แม่มึงมาดิเกียบไปกับน้ำอีกเลย
กูไม่ได้เป็นผู้ถือทั้งคน กูแหลงที่มีกูเป็นพิธีกรแหม แส แสบแสบนะ
โอเคครับนี่ครับสำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม อ่ะคลิปต่อไปโหดพัฒนาคนนี้แน่นอนครับ อ่ะโอเคครับจบจริงๆแล้วนะครับผม SAENSAEB นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามทางช่อง YouTube และก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ ใส่เหี้ย